ทำแบบนั้น
ถ้าอย่างนี้เล็กไหม
เล็กค่ะ
เล็กค่ะ เล็ก
นะ
เหมือน original เลย
โอ้
ทำที่สี่เหลี่ยมข้างล่าง
จอดั้งเดิม
เป็นสไลด์โชว์ดีกว่าค่ะ
นะ โอเค
ดีกว่าค่ะดีกว่าค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
แบบนี้ค่ะได้
พอได้ไหม
ได้
พอได้นะ ใครอยากถามอะไรก็
ได้ค่ะได้
ถาม อันนี้โยมกด record ยัง กดแล้วนะ โยมนาขวัญนะ กดบันทึกยัง
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะ
กดแล้วโอเคคู่ต่อไป
มีพระอาจารย์ ถามพี่สุชาดาหน่อยว่าเขายังไงเขาไลน์มา
เอา เอา
ถามว่าอะไร
พี่สุ โอเคโอเคได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ก็เข้าไม่ได้เลย เข้าได้ยังมายัง
ได้แล้วค่ะพระอาจารย์สอนเลยค่ะ
โอเคนะจักขากับรูปาใช่ไหม คู่นี้นะ จักขากับรูปา สันนิษฐานจักขาจักเกิด พอแล้วชิวหากายานี่ไม่มีเหรอ เอกสารถูกไหม กลัวเอกสารผิดแต่ไม่ใช่เลย ถูกนะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วจักขากับรูปาเลย
ใช่
สันนิษฐานจักขาจักเกิดก็เป็นภูมิที่จักขาเกิดได้นะ ก็คือกามสองขารูปสองขา ตรงนี้เว้นสุทธาวาสชัดเจนเลย ต้องเว้นสุทธาวาสเพราะอะไรเพราะว่า สุทธาวาสเนี่ย จักไม่เกิด ซ้ำ แต่สันนิษฐานตรงนี้เขาต้องการจักเกิดซ้ำ ก็เลยต้องเว้นสุทธาวาสออกไปในรูปตรงรูปนะ อันนี้เว้นชัดเจน สังสยะท่านแรกรูปาจักไม่เกิด เราก็ไปดูในสองภูมินี้ สองภูมินี้รูปาจักไม่เกิด มีไหม ไม่มี มีแต่ รูปาจักเกิดก็เลยเป็นองค์ธรรมของ สังสยะท่อนหลัง สังสยะท่อนแรกไม่มีองค์ธรรม มีแต่องค์ธรรมของสังสยะท่อนหลัง ที่ตรงกับสันนิษฐานทุกประการเลยเหมือนเป๊ะเลยนะถ้าอย่างนี้ก็อามันตา ก็แปลว่าได้อะไรได้กามรูปสองขาที่จะไปกามรูปซ้ำอีก ปุสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายนี่เติมขาให้ด้วยนะ ตรงนี้มีขาตายด้วย ปุสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดใน ภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกแต่ในหนังสือเขาเขียนว่าและ จะขายตนะ จะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกความจริงไม่ต้องมีคำว่าและจะขายตนะนะก็เหมือนที่ผ่านๆมานั่นแหละ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกก็จบแล้วนะความจริงอ่ะ นะ กับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5ชัดเจนนะกาม ปัญจโวการภูมิ21ก็มาจากกาม11รูป10รวมเป็น21นะแค่นี้เองนะ ก็ง่ายหน่อยคู่นี้มีอะไรถามไหม สงสัยอะไรถามได้นะเปิดไมค์ถามได้เลย
พระอาจารย์ขา ถามอีกแล้ว ว่าในกรณี
ใค รคนเนี้ยใคร
มะลิวันเจ้าค่ะแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
PC ของน้องชายไม่กล้าเปลี่ยนชื่อ
อืม อ๋อโอเค
อย่างนี้ค่ะในส่วนของจักขาจักเกิดเนี่ยความหมายคือจักเกิดซ้ำในภูมิเดิมเสมอใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
สาธุค่ะ
ในประเด็นนี้นะในประเด็นนี้
แล้วมีประเด็นอีก
เนี่ย มันหมายความว่างี้หมายความว่า จะต้องเป็นภูมิที่จะขาเกิดได้ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
จะต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้เพราะโจทย์เขาต้องการ ภูมิและบุคคลที่จักขาจักไปเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ดังนั้นมันจึงได้กามกับรูป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสุทธาวาสอาจจะไม่ได้เพราะเขาไม่มีการเกิดซ้ำเป็นครั้งที่สอง ก็เลยเว้นสุทธาวาสไปแค่นั้นเอง
แต่เจตนา
ส่วนอสันอรูปเนี่ยอสันอรูปเนี่ยเป็นภูมิที่จะขาเกิดไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาเป็นองค์ธรรม
ไม่ได้ ค่ะแล้วเมื่อกี้ค่ะที่เรียนถามพระอาจารย์ว่าเราจะใช้ ข้อความที่พูดว่าจักขาจักเกิดซ้ำ ซ้ำใช่ไหมเจ้าค่ะ
เขาจะใช้และจะขาจะเกิด
จักเกิด
ในภูมิที่ตนเกิดอีกความจริงมันไม่ต้องมีก็ใช้ได้เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการ คำตอบว่า คือ บุคคลไหนภูมิไหน ถ้าเรารู้ว่าเป็นบุคคลไหนภูมิไหนนั่นแปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบุคคลนั้นภูมินั้นเนี่ย จักขาจะเกิด เราจึงไม่ต้องใส่ว่าและจักขาจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกตามหนังสือบางที่จะเขียนในหนังสือเรา ไม่ได้เขียนทุกที่เลยนะ พอเข้าใจไหม
มันโยงกันหลายอย่างพระอาจารย์ เหมือนกับว่า
โยงหลายอย่าง
โยงหลายอย่างเพราะว่า คือ คำที่บอกว่าข้อความสันนิษฐานบทที่บอกว่าจักขายตนะจักเกิด
อืม
เวลาที่จะเกิดเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์ย้ำเสมอเสมอว่าอายตนะเนี่ยเกิดได้ที่ไหนบ้าง เราเอาอันนั้นเป็นหลักเลยเพราะนั้นจักขามันเกิดได้ที่กามกับรูป
อืม ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะแล้วเพียงแต่ว่าตอนที่มันไปเว้นสุทาวาสเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วว่าจักขาจักเกิดเนี่ยมันคือเกิดซ้ำในภูมิที่ตนเกิดอีกในความหมายนะคะจะเขียนหรือไม่เขียนนี่อีกเรื่องนึงแต่ในความหมายคือจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกเพราะฉะนั้นสุทาวาสก็เลย
ใช่ ใช่
ต้องเอาออกไปเนื่องจากเมื่อกี้ที่พระอาจารย์ไล่เรียงอ่ะก็คือไม่
ไม่ซ้ำ อืม
เกิดไม่ใช่จะเกิด นะ
ก็คือไม่เกิดซ้ำจากไม่เกิดซ้ำอีก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าสังเกตให้ดีๆเนี่ยองค์ธรรมเนี่ยเวลาเราตอบนะองค์ธรรมที่เป็นภาษาไทยองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่เป็นต้นเนี่ย
พอ
ก็คือเนี่ยอย่างเช่นดูตามสอนนะ เราจะใช้คำพูดว่า เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยนะ เราจะใช้คำพูดว่า ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายเห็นไหมเราจะใช้คำพูดกำลังเกิดและกำลังตาย ก็แปลว่าองค์ธรรมเนี่ยเป็นปัจจุบัน แต่ในประเด็นนี้เนี่ยเป็นปัจจุบันอย่างเดียวไม่พอนะอนาคตด้วยนะ นั่นหมายความว่าปัจจุบันกำลังเกิดกำลังตายอยู่ในปัญจอนาคตก็ต้อง ไปเกิดไปตายในปัญจเหมือนปัจจุบันนี้อีก นี่คือองค์ธรรม ที่จะมาเป็นองค์ธรรมของการสามปุคโลต้องเป็นลักษณะนี้ ปัจจุบันก็ภูมินี้อนาคตก็ภูมินี้ หมายถึงในส่วนที่จะเกิดเนี่ยนะ ในส่วนที่ไม่เกิดที่เป็นปัจฉิก็แล้วไปอะนะ พอเข้าใจเนาะ
พอได้เจ้าค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอ่านเลยอันนี้ไม่ยาก
คุณเจ้าค่ะ
ยัสสะยัตถะจักขายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัตถะรูปายตนังอุปัชชิสติติ จักขายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัช
วิสัชนาอามันตา
นามัน
ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่
องค์
ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5สาธุ
และ ปัญจ อาจารย์ตกลงไม่ต้องพูดคำว่าและจักขายตนะหรอ
สาธุ ไม่ต้องก็ได้
แต่ในหนังสือมี
แต่เวลาเราสอบเราจะเขียนใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
ต้องเขียนนะไม่เขียนจะหักคะแนนไหม
ไม่หักเราก็ไม่เห็นหรอก
และจักขายตนะ
ก็ไม่เห็น
เกิดแก่ค่ะ
ต่อไปก็เป็นปฏิปุ ปฏิปุ ปฏิปุ นี่ปฏิปุ สันนิษฐานรูปาจักเกิด ไม่ยากเลยนะก็เขียนภูมิที่รูปาเกิดได้มีกามสองขารูปสองขาอสันสองขา ตรงรูปก็เว้นสุทธาวาสเหมือนเดิมเพราะว่าเขาต้องการจักเกิดซ้ำอีกสุทธาวาสไม่มีการจักเกิดซ้ำอีกก็เว้นไป แต่ที่ แปลกตาก็คืออสันเข้ามานะอสันเข้ามา แปลกตาตรงอสันนี่แหละ แปลกตาตรงอสัน แล้วเนี่ยต้องมาไปขีดแต่เมื่อไหร่ขีดมันตามมาด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขีดมันตามมาด้วย ต้องลบขีดออก รูปาจะเกิดนะ กามสองขารูปสองขาอสันสองขา ไม่มีอรูปนะ เพราะว่าสันนิษฐานเนี่ยต้องการพบภูมิบุคคล ที่ รูปาเกิดได้ นะจึงไม่มีอรูป อันนี้ชัดเจนเนาะ ทางทยะท่อนแรก จักขาจักไม่เกิด ก็นี่ไงอสัญไง ภูมิที่จักขาจักไม่เกิดจักขาเกิดไม่ได้อสัญสองขาเลย สุหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิและจะเกิดในอสัญญสัตตภูมิอีก อันนี้ต้องมีนะ ก็คือหมายถึงอสัญที่จะเกิดอสัญซ้ำในภพที่สามถัดไป ก็หมายถึงคนคนนั้น กับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง นะ มีแค่นี้นะหมดแรกไปหมดหลัง จักขาก็จะเกิดดูที่สันนิษฐานก็จะมีสองภูมิคือกามกับรูป เราก็ดึงมากามรูป รวมเป็นปัญจะ ทำไมดึงกามรูปเพราะนี่ไงเขาต้องการจักขาจักเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ เราจึงดึงกามรูปมา รวมมาเป็นปัญจะปัญจะสองขาไปปัญจะซ้ำ ก็จะเหมือนกับองค์ธรรมของอนุปุที่แล้ว ปุสี ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิด และกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5ง่ายๆสั้นๆนะ ง่ายๆสั้นๆถ้าให้การบ้านในซูมนี่ให้ได้ไหมในการบ้าน แล้วใครจะจดอ่ะ
ได้เลยค่ะพระอาจารย์
แล้วใครจะเขียนกระดาน
เดี๋ยวจะใส่ไปในไลน์
อาจารย์
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวขวัญจะใส่ในไลน์เจ้าค่ะ
อาจารย์ อาจารย์เขียนตรงเนี้ยเขียนตรง heading มันได้นี่การบ้าน
เขียนแล้วทำไมอะ
ใช่ไหม เขียนแล้วเดี๋ยวคนก็เปิดดูเขาก็เห็นว่าการบ้าน แต่มันเขียนไม่ค่อยสวยอ่ะตัวเลขไอ้ตัวหนังสือมันเขียนด้วยเมาส์
โอเคไม่เป็นไรเขียนเอง
เดี๋ยวโยมถ่ายรูปไว้ในจอก็ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ การบ้านสัมภาษณ์อย่างเงี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยต้องสัมภาษณ์ เขียนว่าสัมภาษณ์แล้วกัน
ครั้งที่ห้า
สัมภาษณ์นะ
ขวัญครั้งที่ห้านะ
เออเขาบอกว่า
ใช่เมื่อกี้ครั้งที่แล้วสี่ข้อ
meeting อ่ะจะจบในอีก10 นาทีแล้วนะ เขาบอก
เอาเลย
เอาเหรอ
ค่ะให้แบบว่า
เขาเตือนมา
เขาเตือนแล้วก็บอกว่าให้อัปเกรดแบบให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อหรอก
อ๋อ
<laughs> เราเรียนธรรมะเราไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
บอกเข้าไป
อีก10 นาทีงั้นเดี๋ยวร้องอันนี้แล้วก็เสร็จ
เออ เออเออ
ก็ถ้า
เพราะว่าอีกชุดหนึ่ง
เสร็จไหม
มันตัดก็ให้มันตัดไปเลยเนาะ
ไม่ได้
ได้ได้ได้เราได้แค่ไหนก็
ได้แค่อันนี้แหละ
มันตัดแล้วมันยังไม่ได้เซฟนี่มันจะได้ป่ะ
save เรื่อยๆสิคะ save
ได้ค่ะ
ได้เพราะมัน
เรื่อย
ได้ได้
record อยู่แล้ว
ๆ save เรื่อยๆ
record อยู่
ก็ไม่มีปัญหานะโอเค
ร้องเลย
พระ อาจารย์เจ้าคะการบ้านพระอาจารย์จะให้ส่งทางไหนไหมคะ
อืม เออ ไม่ต้องอะเก็บไว้ก่อน
ต้องนะเขียนให้เป็น
เก็บไว้ที่บ้านนะเอาไว้บูชาไว้ก่อน
ให้คุ้นมือ เจ้าค่ะ
ตกลงอันนี้เป็นการบ้านสัมภาษณ์ใช่
บูชาไว้ก่อน
บูชาเลย
ไหม
สัมภาษณ์ใช่ใช่ใช่
ครั้งที่ห้านะขวัญข้อห้า
วิสัชนานะดูเนี่ยหมวดแรกอสัญสองขาก็วิสัชนาว่าอสัญญสัตตานัง หมวดหลังปัญจสองขาก็วิสัชนาปัญจโวการนังนะง่ายๆนะน่าสัมภาษณ์อยู่ โอเคเดี๋ยวอ่านแล้วนะยัสสะวาปนายัตถารูปายตนังอุปาชิสติตัสสะตัตถาจักขายตนังอุปาชิสติติ หรือว่ารูปายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนา อสัญญาสัตตานังเตสังตัตถารูปายตนังอุปาชิสติโนจะเตสังตัตถาจักขายตนังอุปาชิสติ ปัญจโวการานังเตสังตัตถา รูปายตนันจะอุปาชิสติจักขายตนันจะอุปาชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น รูปายตนะจะเกิดแต่จักขายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิในภูมินั้น รูปายตนะก็จะเกิดจักขายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในอาสัญญาสัตตภูมิและจะเกิดในอาสัญญาสัตตภูมิอีกกับอาสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และ ปุถุชนสี่ผลเสกบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิ21เป็นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ ได้ยังได้ไหมเนี่ยโยมนาขวัญ
ได้อีก 6.6 นาทีค่ะ
ไหวไหมเนี่ยจะทันไม่ทันมั้ง เนาะ
ไม่ทัน
ไม่ทันยาว
ไม่น่า
ไม่ทันค่ะพระอาจารย์สวดมนต์เลย
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะ
สวดมนต์
สวดมนต์แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยนัดกัน
ไว้เลยเนาะ
record ไว้เลย
อาจารย์เบื้องต้นคือเสาร์อาทิตย์ตอนบ่ายนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวพระอาจารย์
ใช่ใช่ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยคุยกันทางไลน์